ถึงแม้ว่าผมจะต้องหยุดเล่นโทโฮรถสวดไปสักพักหนึ่งก็ตามนะครับ แต่ว่ายังไงซะ ผมก็ต้องขอเอา RQ ตันมาใช้งานหน่อยละกันนะ เพราะว่าผมว่านายน่าจะเข้ากับรายการนี้ที่สุดแล้ว สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการประวัติศาสตร์โทโฮ part ที่ 2 ครับ แหมก็หายไปนานเลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ผมก็แค่ขี้เกียจเนี่ยแหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้เสียงรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้นะ ถ้ามัน ไม่ค่อยโอเคไงก็ต้องขออภัยนะครับ ขออภัยตัวเองด้วยนะ <laughs> เพราะว่าจริงๆกะว่าจะอัดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่ามัน ง่วงนอนแล้วแบบว่า มันก็เลยนอนยาวเลย ไม่ได้อัดคลิป แล้วก็มาอัดวันนี้แทน แล้วพอมาอัดวันนี้เสร็จปั๊บอะก็ดันไปแบบ ร้องเพลง ตอนเช้าๆ แล้วก็ก่อนอัดคลิปนี่ก็ร้องมาอีก แม่งเลยยิ่งเจ็บคอเข้าไปใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกัน แต่ว่ายังไงซะมันก็ต้องอัดนะ เพราะว่าถ้าไม่อัดนี่ก็ มันก็ชักจะเลยเถิดแล้วนะครับ โอเค ก็ใน part ที่แล้วเนี่ยเราไปเน้นกับตำนานญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะครับ งั้นเดี๋ยว part นี้เนี่ยเรามาเริ่มต้นด้วยตำนานจีนกันดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คือตำนานของโฮอี้ฉางเอ๋อแล้วก็ฉุนหูครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตำนานตัวนี้เนี่ยมันมีการเล่าหลายรูปแบบพอตัว แต่มันก็จะมีอยู่2แบบหลักๆ คือแบบโฮอี้กับฉุนหู แล้วก็แบบโฮอี้กับฉางเอ๋อ โดยท่านซุนนั้นเนี่ยได้นำเอาทั้งสองแบบนี้เนี่ยมาผสมผสานเข้าด้วยกันครับ ทั้งนี้เรื่องราวตัวนี้ในโทโฮเนี่ยมันไม่ได้ถูกพูดถึงแบบละเอียดขนาดนั้นครับ ดังนั้นเรื่องราวที่ทุกคนจะได้ฟังต่อไปนี้เนี่ยมันคือการที่ผมพยายามอ่านตำนานหลายๆแบบ แล้วก็เอามาปะติดปะต่อกันให้มันดูเข้าล็อกเท่านั้น ซึ่งมันก็ดูมั่วมากๆเลยล่ะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ผมเล่าด้วย เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังหูไว้หูก็ด้วยนะครับ และหากในคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างที่รู้กันครับ โฮอี้นั้นเป็นนักธนูในตำนานของจีน และในยุคสมัยนั้นว่ากันว่าโลกของเราเนี่ยมีพระอาทิตย์ทั้งหมด10ดวง แน่นอนว่านั่นเนี่ยมันก็ต้องร้อนเอามากๆเลยล่ะครับ ทำให้มีจักรพรรดิองค์หนึ่งได้ไปขอให้โฮอี้ขึ้นไปเคลียร์กับพระอาทิตย์ทั้ง10ดวงให้หน่อย โฮอี้เนี่ยก็ทำตามครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็น่าจะคุยกันดีๆเนี่ยแหละครับ แต่เหมือนจะตกลงกันไม่ได้ พี่โฮอี้แกเนี่ยก็เลยจับคันธนูขึ้นมา แล้วก็สอยพระอาทิตย์ร่วงไปทีละดวงทีละดวง แล้วก็เหลือพระอาทิตย์ดวงหนึ่งเอาไว้ครับ โดยตามตำนานเนี่ยว่ากันว่าแม่ของพระอาทิตย์ดวงสุดท้ายเนี่ยเป็นคนขอเอาไว้ครับ ว่าอย่าฆ่าลูกของตนเลย เพราะเหมือนแบบมนุษย์เองก็ต้องใช้ประโยชน์จากพระอาทิตย์ด้วยเหมือนกัน นั่นเลยเป็นเหตุที่ทำให้โลกของเราเนี่ยมีพระอาทิตย์เพียงดวงเดียวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ แน่นอนครับว่าการกระทำในครั้งนี้ของโฮอี้เนี่ยมันทำให้เงาของนรกนั้นอ่อนแอลง และเป็นการสร้างความแค้นเคืองต่อตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดของโทโฮณปัจจุบันนี้อย่างเฮคาเทีย เพราะเฮคาเทียนั้นเธอเป็นผู้ที่ปกครองนรกครับ แต่ตามเรื่องราวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าตัวของเฮคาเทียเนี่ยได้ไปทำอะไรโฮอี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยนี่น่าจะเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้เฮคาเทียเนี่ยร่วมมือกับจุนโกะในภาค 15 ครับ แล้วก็เป็นไปได้ด้วยว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะร่วมมือกันมาหลายครั้งแล้ว หลังจากที่โฮอี้ได้ซัดพระอาทิตย์ร่วงจนเหลือแค่ดวงเดียว เหมือนเขาเนี่ยก็ยังได้ไปจัดการปีศาจอีกหลายตน จนเขาเนี่ยได้รับยาอมตะหรือยาฮัวไรมาจากเทพองค์หนึ่ง แต่เขาเนี่ยก็เหมือนจะแค่เก็บเอาไว้ครับ ยังไม่ได้ทานเข้าไป นอกจากนี้จากการที่โฮอี้เนี่ยไปยิงพระอาทิตย์จนเหลือเพียงดวงเดียว ผู้คนก็เลยยกย่องสรรเสริญให้เขาเนี่ยกลายเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ เขาเนี่ยก็เลยได้ทำการฆ่าจักรพรรดิองค์ก่อนทิ้ง และขึ้นครองราชย์แทน แถมโฮอี้เนี่ยยังได้นำเอาภรรยาของจักรพรรดิองค์ก่อนที่ชื่อชุนหูมาเป็นภรรยาของตน ซึ่งชุนหูเนี่ยก็คือจุนโกะนั่นเองครับ แล้วคือผมเข้าใจว่าตัวจุนโกะเนี่ยนางน่าจะมีลูกติดมาจากจักรพรรดิองค์ก่อนด้วยครับ และลูกคนนี้เนี่ยก็คือลูกชายของจุนโกะที่ถูกโฮอี้สังหารทิ้งนั่นเอง หนำซ้ำโฮอี้เนี่ยยังได้ไปแต่งงานใหม่กับหญิงที่ชื่อฉางเอ๋อ แน่นอนว่าจุนโกะแค้นโฮอี้เป็นอย่างมาก จนในที่สุดนายเนี่ยก็ได้สังหารโฮอี้เพื่อล้างแค้นให้ลูกชายของตน เพราะว่าความแค้นของจุนโกะยังไม่จบลงแค่ตรงนี้ เพราะนางเนี่ยดันแค้นภรรยาใหม่ของโฮอี้อย่างฉางเอ๋อด้วยครับ แต่ว่าเราเนี่ยคงต้องพักตรงจุดนี้ไว้ก่อน แล้วก็ตัดภาพกลับไปที่ญี่ปุ่น ยังจำกันได้ใช่ไหมล่ะครับ จาก part ที่แล้ว ด้วยความที่เหล่าสิ่งมีชีวิตบนโลกนั้นได้ทำการต่อสู้กัน เพื่อเอาชีวิตรอด สิ่งมลทินนั้นจึงได้ก่อเกิดขึ้นมาบนพื้นพิภพ สิ่งมลทินเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เหล่าสิ่งมีชีวิตบนโลกมีอายุที่ไม่ยืนยาว นั่นเลยเป็นเหตุให้เหล่าสิ่งมีชีวิตมีอายุยืนได้ไม่เกินหลักร้อยปี ทีนี้ก็ได้มีนักปราชญ์อยู่ท่านหนึ่งที่จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเทพก็ได้หรอมั้งครับ เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยก็คือซุคุโยมิ ซุคุโยมิเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งมลทินเป็นอย่างดีทำให้ในวันหนึ่งระหว่างที่เขามองดวงจันทร์เขาก็คิดที่อยากจะเดินทางไปที่นั่น จนในที่สุดซุคุโยมิเนี่ยก็ได้ก่อตั้งรากฐานอารยธรรมของชาวจันทราขึ้นมาครับ โดยเขาเนี่ยก็มีผู้ที่คอยชี้แนะอย่างเอริน ซึ่งซุคุโยมิเนี่ยก็ดูจะเชื่อฟังคำแนะนำของเอรินมากพอตัวครับ นั่นก็น่าจะเพราะความอาวุโสและความฉลาดรอบรู้ของเอรินด้วยกระมัง ดวงจันทร์นั้นเป็นดินแดนบริสุทธิ์ทำให้ผู้คนที่มายังที่แห่งนี้จะสูญเสียชีวิตและความตายไป ผู้คนในที่แห่งนี้ ผู้คนที่ถูกเรียกว่าชาวจันทรานั้น จึงมีอายุที่ยืนยาว จนดูเหมือนกับเป็นอมตะ ใช่ครับ ก็อย่างที่เคยเล่าไปนั่นแหละ ชาวจันทราเองเนี่ยก็ยังสามารถตายได้ เช่นในอุบัติเหตุ การสู้รบ หรือล้มป่วย หรือแม้กระทั่งในสักวันหนึ่งเนี่ย พวกเขาก็ต้องตายอยู่ดี เพราะจริงๆแล้วชาวจันทราเองเนี่ยก็ยังมีสิ่งมลทินหลงเหลืออยู่เช่นกันครับ แต่เป็นในระดับที่เจือจางมากๆ และนี่เนี่ยก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ชาวจันทราเนี่ยไม่ต้องการเข้าใกล้สิ่งมลทิน เพราะหากพวกเขาแปดเปื้อนขึ้นมาแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็จะตกสู่ความเสื่อม นอกจากนี้นี่ก็คงจะเป็นเหตุที่ทำให้ยาโฮไรเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามของชาวจันทราด้วยครับ คือผมเนี่ยเข้าใจว่าด้วยความที่ยาโฮไรเนี่ยมันมอบชีวิตอันเป็นนิรันดร์ให้กับผู้คนที่ทานมันเข้าไป แล้วชีวิตกับความตายเนี่ยมันก็คือสิ่งมลทินนะเนาะ แต่ก็ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันใช้หลักการนี้หรือเปล่านะ ยังไงคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เอาล่ะโอเค เรากลับมาทางด้านฉางเอ๋อได้แล้ว อย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้ ตัวของโฮอี้เนี่ยเขาไม่ได้ทานยาโฮไรใช่ไหมล่ะครับ แล้วฉางเอ๋อเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่เก็บยาโฮไรต่อจากโฮอี้เนี่ยแหละมั้งครับ แล้วนางก็น่าจะรู้ตัวด้วยแหละครับว่าเดี๋ยวนางเนี่ยจะโดนจุนโกะฆ่า นางก็เลยชิงทานยาโฮไรแล้วก็หนีขึ้นไปบนดวงจันทร์ จากนั้นนางก็ถูกจองจำเอาไว้ในนครจันทรา เนื่องจากนางเนี่ยได้กลายเป็นอาชญากรคนแรกที่ทานยาโฮไรนั่นเอง แล้วทีนี้มันเลยกลายเป็นว่าเหมือนชาวจันทราเนี่ยไปช่วยฉางเอ๋อและขัดขวางการแก้แค้นของจุนโกะ จุนโกะเนี่ยก็เลยแค้นชาวจันทราไปด้วยครับ และนั่นเลยทำให้จุนโกะเนี่ยโจมตีนครจันทราอยู่เรื่อยๆ จนถึงเหตุการณ์ที่เราเนี่ยได้พบเจอในภาค 15 และในอนาคตมันก็คงจะเกิดขึ้นอีกแน่ๆ เอาจริงๆเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจุนโกะนางเนี่ยกลายเป็นวิญญาณเทพตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ไอ้ความแค้นของนางเนี่ยมันก็น่าจะมาจากความสามารถในการทำให้บริสุทธิ์ของนางเองเนี่ยแหละครับ เพราะเหมือนนางเนี่ยจะดึงเอาความแค้นของตัวเองออกมาแบบ 100% แล้วถ้าผมจำไม่ผิด คือจุนโกะเนี่ยนางแค้นซะจนลืมไปแล้วด้วยซ้ำครับว่าตัวนางเองอ่ะเป็นใคร พ้นเรื่องของจุนโกะกลับมาที่ตำนานญี่ปุ่นกันอีกแล้วครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คือมหาสงครามเทพสุวะ เมื่อนานมาแล้วสุวโกะนั้นเป็นเทพที่ควบคุมท่านมิชากุจิ ซึ่งท่านมิชากุจินั้นเป็นเทพแห่งคำสาปที่เหล่าผู้คนเนี่ยต่างหวาดกลัว เพราะหากไปดูหมิ่นว่าร้ายท่านมิชากุจิแล้วก็คงจบไม่สวยแน่ นั่นเลยทำให้สุวโกะที่ควบคุมท่านมิชากุจิได้นั้น ได้รับจิตศรัทธาจากผู้คนอย่างมากมาย จนนางเนี่ยก็ได้ก่อตั้งอาณาจักรของตนเองขึ้นมา แต่แล้ววันหนึ่ง จู่ๆก็มีเหล่าเทพแห่งยามาโตะโผล่มายังอาณาจักรของสุวโกะ ซึ่งเทพแห่งยามาโตะที่ว่าเนี่ยก็คือคานาโกะนั่นเองครับ เหล่าเทพแห่งยามาโตะเนี่ยต้องการที่จะรวบรวมดินแดนเล็กๆต่างๆ เข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งเดียว และตั้งชื่อให้ว่าประเทศญี่ปุ่น เลยคิดที่จะบุกรุกยึดอาณาจักรของสุวโกะมาเป็นของตน แน่นอนครับว่าสุวโกะเนี่ยไม่ยอม นางเลยได้นำเอาอาวุธโลหะที่ล้ำสมัยเข้าต่อกรกับคานาโกะ ทว่าเพียงแค่คานาโกะชูเถาไม้เล็กๆขึ้นเหนือศีรษะ อาวุธโลหะทั้งหมดที่สุวโกะเตรียมมาก็กลายเป็นสนิม แล้วก็แหลกร่วงไปในพริบตา สุวโกะเห็นแบบนี้ก็รู้เลยว่าตนเองเนี่ยสู้ไม่ได้แน่ๆ เลยยอมจำนนต่อคานาโกะไป ในที่สุดคานาโกะก็ได้ดินแดนของซูวาโกะมาครอบครองครับ แต่ดูเหมือนเหล่าผู้คนเนี่ยจะยังกลัวท่านมิชากุจิกันอยู่ เลยมีทีท่าที่จะไม่ยอมรับเทพองค์ใหม่อย่างคานาโกะ คานาโกะเนี่ยก็เลยเลิกคิดที่จะปกครองอาณาจักรครับ แล้วก็หันไปใช้วิธีควบรวมตัวเองเข้ากับเทพแห่งโมริยะ เพื่อให้เรียกขานเป็นเทพองค์ใหม่ ด้วยวิธีนี้เนี่ยคานาโกะจึงยึดอาณาจักรมาได้สำเร็จ จากนั้นนางก็ยืมพลังจากซูวาโกะมาใช้ปกครองประเทศอย่างลับๆ ซึ่งตามที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือเทพองค์ใหม่ที่ว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนการสร้างตำนานตัวใหม่ขึ้นมาให้ผู้คนเชื่อ แล้วก็เข้าใจว่าเทพองค์ใหม่เนี่ยคือผู้ปกครองอาณาจักร ทั้งที่จริงแล้วซูวาโกะเนี่ยก็ยังได้ปกครองอาณาจักรมาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับ แต่ผู้คนเนี่ยก็จะไม่รู้ครับว่าเทพที่ปกครองอาณาจักรอยู่คือซูวาโกะ เพราะไปเชื่อในตำนานตัวใหม่ที่คานาโกะสร้างขึ้นกันหมดแล้ว นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมซูวาโกะเริ่มที่จะถูกลืมเลือน แต่กระนั้นตัวนางเนี่ยก็ยังไม่แตกดับ เพราะยังได้รับจิตศรัทธาอยู่เรื่อยๆ และนางเนี่ยก็แอบอยู่ในศาลเจ้าโมริยะมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องเอ็กซ์ต้าของภาค 10 วันที่ 7 กรกฎาคม ปีคริสต์ศักราช 478 อุราชิมาโกะได้ไล่จับเต่า5สี จนเขานั้นได้ไปโผล่ยังดวงจันทร์ สองพี่น้องวัตสึกิได้พบตัวอุราชิมาโกะ ทั้งคู่ที่ณตอนนั้นเนี่ยกำลังสนใจเกี่ยวกับชาวพื้นพิภพ ก็ได้แอบเอาอุราชิมาโกะมาไว้ในวังของตน โดยที่ไม่ได้บอกใคร วันเวลาได้ผ่านไปถึง 3 ปี ตัวของอุราชิมาโกะเนี่ยก็เกิดอยากกลับบ้านขึ้นมาครับ ตอนแรกโทโยฮิเมะเนี่ยก็เหมือนจะยอมให้กลับแต่โดยดีแล้วล่ะครับ ทว่านางเนี่ยก็คิดขึ้นได้ว่า ถ้าอุราชิมาโกะ เกิดเอาเรื่องที่ตนเองพบเจอกลับไปบอกคนอื่นๆ แล้วก็มันอาจจะส่งผลเสียต่อนครจันทราได้ แม้ว่านางเนี่ยจะโกหกไปแล้วก็เถอะว่านครจันทราเนี่ยเป็นวังมังกรที่อยู่ใต้ทะเล แต่นางเนี่ยก็ยังกังวลอยู่ดีครับ สุดท้ายนางเนี่ยก็ต้องยอมปริปากบอกเรื่องนี้กับอาจารย์ของตนอย่างเอริน เอรินได้แนะนำสองพี่น้องวัตสึกิว่าให้ส่งอุราชิมาโกะกลับไปยังพื้นพิภพนั่นแหละ แต่ช่วงเวลาที่จะส่งกลับไปจะเป็นอนาคตในอีกราวๆ300 ปีข้างหน้า ด้วยเหตุนี้ทั้งคู่เนี่ยจึงได้ให้อุราชิมาโกะเข้าไปนอนในห้องเก็บความเย็น ซึ่งเป็นวิทยาการอันล้ำสมัยณตอนนั้นของนครจันทรา และแล้วอุราชิมาโกะเนี่ยก็ได้หลับไหลไป ถัดมาเกือบ100 ปี วันที่ 7 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช 574 วันนี้เนี่ยมันเป็นวันเกิดของโทโยซาโตมิมิโนมิโกะ ซึ่งนี่เนี่ยอิงมาจากข้อมูลของเจ้าชายโชโตคุต้นแบบของมิโกะนั่นเองครับ ทีนี้ผมขออนุญาตย้อนเวลากลับไปกันสักหน่อยแล้วกัน ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านานแค่ไหน แต่ว่าน่าจะก่อนที่มิโกะเกิดเนี่ยแหละ ณ ประเทศจีนละมั้งนะ เด็กสาวคนหนึ่งที่มีนามว่าชิงเอ๋อ หรือน่าจะรู้จักกันในชื่อเซกะ แต่เดิมตอนที่เซกะยังเด็กนางอาศัยอยู่กับพ่อครับ ซึ่งพ่อของนางเนี่ยชอบลัทธิเต๋าเป็นอย่างมาก จนได้ทิ้งเซกะไปเก็บตัวอยู่บนภูเขา ทีนี้นางก็เกิดสนใจในหนังสือที่พ่อของนางเนี่ยทิ้งเอาไว้ครับ นางก็เลยอ่านวนไปวนมา จนไปหลงใหลในนักพรตเต๋าเข้า โดยเฉพาะกับคนที่มีชื่อว่าคาเซนโกะหรือฮ่อเซียนโก ซึ่งเป็นหนึ่งใน8เซียนเต๋าหรือที่เรียกกันว่าป๊วยเซียน นับแต่นั้นเซกะเนี่ยจึงตั้งมั่นว่าสักวันหนึ่งนางจะต้องเป็นเซียน แล้วไปหาพ่อของนางให้จงได้ เมื่อโตขึ้นเซกะเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าสาวของตระกูลคาคุ ซึ่งเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียง ชีวิตของนางไม่ได้มีอะไรยากลำบากเลยครับ ถึงอย่างนั้นนางเนี่ยก็ยังไม่ละทิ้งความฝันที่อยากจะเป็นเซียน ทำให้นางเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเศร้าหมอง เก็บตัวอยู่แต่ในห้องและไม่พูดจากับใคร 8 ปีผ่านไป คืออันนี้ไม่ได้กะจะล้อเรื่องอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่คือจู่ๆเซกะเนี่ยก็ได้เสียชีวิตครับ ครอบครัวของนางเนี่ยก็คิดว่ามันแปลก เพราะเซกะเนี่ยก็แค่เข้านอนตามปกติ จากนั้นเนี่ยนางก็ไม่ได้ลืมตาขึ้นมาอีกเลย ตระกูลคาคุตกใจแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมาก เลยได้ทำการฝังศพของเธอ แต่จริงๆแล้วเซกะเนี่ยยังไม่ได้ตายครับ แหมก็ถ้านางตาย เรื่องราวในภาค 13 เนี่ยคงไม่ได้เกิดขึ้นแล้วล่ะ คือที่นางเก็บตัวอยู่คนเดียวก็เพราะนางเนี่ยได้ใช้วิชาที่จำมาจากหนังสือ เปลี่ยนให้กระบองไม้ไผ่กลายเป็นศพของตนเอง หรือก็คือตระกูลคาคุเนี่ยโดนเซกะหลอกนั่นเองครับ และในที่สุดเซกะเนี่ยก็ได้เดินทางเข้าสู่โลกแห่งเซียน ตามที่ตนเองมั่นหมายเอาไว้ตั้งแต่เด็ก ผ่านไปนานแค่ไหนไม่ทราบได้ เซกะเนี่ยก็ได้กลายเป็นเซียนที่ไม่แก่ไม่ตาย คงความเยาว์วัยอยู่เรื่อยมา แต่เหมือนนางเนี่ยจะได้ไปทำเรื่องไม่ดีเอาไว้หลายอย่าง จนกลายเป็นที่หวาดกลัวของผู้คน ทำให้สวรรค์เนี่ยไม่ยอมรับตัวของนาง เพราะจริงๆแล้วการฝึกเป็นเซียนเนี่ยมันควรจะได้ขึ้นสวรรค์นะครับ และนั่นก็เลยทำให้นางเนี่ยกลายเป็นเผ่าที่ถูกเรียกว่าเซียนมาร เซกะนั้นมีงานอดิเรกคือเผยแพร่ลัทธิเต๋าครับ แต่ในประเทศที่นางอยู่เนี่ยการมีนักพรตหรือเซียนนั้นมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาไปแล้ว นางก็เลยนึกขึ้นได้ครับว่างั้นก็ไปยังที่ที่ไม่มีเซียนดีกว่า และแล้วช่วงราวๆก่อนปีคริสต์ศักราช 587 เซกะเนี่ยก็ได้ไปยังดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัย นามว่าญี่ปุ่น ทว่าคลิปนี้เนี่ยคงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันคงจะยาวเกินไป แล้วก็ดูจากทรงแล้วเสียงผมน่าจะไม่ไหวแล้วล่ะครับ อย่างไรก็ดีขอขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนจบ แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆจากบล็อกของท่าน Sabre แล้วก็วิกิอังกฤษด้วยครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างให้แล้วกันนะ เผื่อใครอยากไปหาอ่านอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เผื่อจะได้เอามาท้วงผมด้วยว่ามันมีตรงไหนที่มันผิดบ้างนะ ยังไงก็บอกอีกรอบนึงแล้วกันว่าถ้ามันมีอะไรผิดพลาดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากเพิ่มเติมหรืออยากมาแก้ไขก็เม้นต์มาได้นะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะนะ แล้ว ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย